น้องคนนี้ชอบมากเลยอ่ะตัวเอาตลอดเลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ปักกี้ที่เป็นสายชาร์จนี่ก็คือไม่เหลืออีกแล้วจ้ะ
ผีต่างๆผี werewolf
เออ น่ารักอ่ะ
การ์ตูน
แบบเป็นตัวใหญ่ก็มีนะสวยมาก ของที่เราไปซื้อจาก Pop Mart นะเป็นน้อง โอ๊ยโอ๊ยกันอันนี้กันบูดเอ้ยอะไรนะ เราคิดว่าเป็นตัวไหนอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาถ่าย vlog art toy กันนะ จะบอกว่าเราอ่ะเพิ่งเข้าวงการ art toy มานี่ไง เรามีน้องลาบูบูนะครับ ตอนนี้เราคิดว่าเราจะมาอยากลองจุ่ม Pop Mart ที่ Central World นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Pop Mart ที่ Central World อ่ะ ตอนนี้มีอะไร ตอนนี้มันประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน Pop Mart นั้นน่ะเขาจะมีน้องอะไรน่ารักน่ารักจะจุ่มน้องอะไรกลับไปได้บ้าง ไปดูไปดู เรามาแล้วมันอยู่ชั้นหนึ่งนะทุกคน Central World มอลลี่ตัวใหญ่เลย คือมีของเยอะเลย โอ้ยนี่มอลลี่เหรอโอ้ยโซเอาแล้วด้วย โอ้ยมีของจุ่มเยอะแยะเลย โอ้ยอันนี้เป็นแก๊งของของ Cry Baby นะดูสิ โอ้ยดูนี้น่ารักจังเลย อันนี้ใส่แก้ว อันนี้ก็โซเอาอ่ะ อันนี้คืออะไร Transformer
เออ
ใช่หรอ
Transformer ใช่
โอ้ยน่ารักอยู่นะ นี่ชอบนี้อ่ะ Skullpanda แต่ว่าโซเอาเรียบร้อย อุ้ยทำไมคอลเลคชันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยน้องจริตจักก้านคือได้มากบอกเลย อุ้ยดูนี่จ้ามอลลี่ อุ้ยนี่ไงมีก็สกาเป็น อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นดีโมแต่ว่าเป็นอ่าแบบสายชาร์จ อุ้ย Astro Boy อุ้ย Astro Boy
ส่งไปแล้วบ้างก็เป็นยืนยืนหมดเลย
น่ารักอยู่ จุ่มละสามร้อยแปดสิบ สามร้อยยี่สิบเองนะอยู่ที่ที่ช็อปอะแต่ตัวดังๆก็อาจจะหมดไปแล้ว ตอนนี้มีตัวอะไรบ้างเอ่ย นี่คือมอลลี่เหรอ มอลลี่ทำแบนๆนะอ๋อ
ดูสิ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตุ๊กตุ่น มันเป็นเหมือนกิ๊บหรอหรือพวงกุญแจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ อุ้ยมอลลี่ อุ้ยมอลลี่ตัวใสเก๋จังตัวเนี้ยเฮ้ยมอลลี่น่ารักมาก แล้วก็อะไร sold out เรียบร้อย มันก็จะเหลือแต่น้องที่ไม่ได้อยู่ในกระแสนะครับ แต่ก็น่ารักอยู่นะ ดูสิ มิโก้เหรอ มิโก้ มิโก้ก็น่ารักนะ ชื่อมิโก้ด้วย อุ้ยน้องฟันเหยิน น้องฟันใหญ่ อุ้ยตัวนี้อลังการมาก หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อุ้ยนี่ไง คอลเลกชันที่เราดูอ่ะ ที่มีม้ามีอะไรอ่ะ แต่โซเอาอีกแล้วจ้า น่ารักหมดเลยนะ โอ้น่ารักจังเลยมอลลี่ อันนี้เป็นสนุปปี้สนุกใจ อุ๊ยสนุปปี้ก็น่ารักเวอร์ นี่เราเจอหมีที่มันขยับคอได้ด้วย ชื่อหมีอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยน่ารักจัง มีเคสโทรศัพท์ด้วยนะเนี่ย มีเคสโทรศัพท์ มีอะไรต่างๆ น่ารักมาก ดู มีพวงกุญแจด้วยแต่โซเอาอีกแล้วจ้า ขายดีจังน้องมอลลี่เนี่ย Powerpuff Girl Cry Baby น่ารักจังเลย น้องคนนี้ชอบมากเลยอ่ะ แต่ว่าของน้องโซเอาอีกแล้วว่ะน้องโซเอาตลอดเลย ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เหลือแต่เจ้าสตีฟสไตล์เนี่ยน่ารักกุบกิบเนี่ยชมพูฟ้าเนี่ย เราเข้ามาข้างในโซนใหญ่แล้วทุกคน โอ้ยนี่ไง น้องปักกี้
New Arrival แล้วก็โซ
อ๋อแต่โซเอาแล้วว่า โอ้ยน่ารักมากน้องซาลาเปาน่ารักสุดๆปักกี้ที่เป็นสายชาร์จนี่ก็คือไม่เหลืออีกแล้วจ้ะ พวงกุญแจอะไรก็คือโซเอาหมดเลย โอ้ยถ้าทุกอย่างจะโซเอาขนาดนี้เราจะจกอะไรได้บ้างวันนี้ อุ้ยอ๋อโซเอาอีกแล้วอ่ะ ดีโม
อันนี้เป็นลายอะไร
ดีโมน่ารักจัง นี่มันมีหลายคนเลยนะ น้องคนนี้น้องคนนี้มี มีดีโมมีคายเบบี้เนี่ย มีลาบูบู
เอามารวมกันใช่ไหม
เอามารวมกันเป็นคอนั่งเครื่องบินน่ะ น่ารักจังเลยนี่นั่งประวานเอาโซเอาอีกแล้ว อันนี้ก็คอดีโมน่ารักจังเลยอ่ะ ดีโมก็ขายดีว่ะ โอ้ยนี่เป็นดีโมจิ๋วจิ๋ว โอ้ยน่ารักจังเลยเป็นดีโมแบบเป็นรวมกันจิ๋วจิ๋ว อ๋อเหลือสโนไวท์อยู่อ่ะอันนี้ยังโซเอาเลยอ่ะ น้องอันเนี้ย
อันนี้ก็โซเอา
ยังโซเอาเลยเจ้าหญิงอ่ะ เหลืออะไรให้เราดูบ้างโอ๊ย ตลับหนังสือของอันนี้ก็โซเอาพิซซ่า นี่คือสิ่งที่เราต้องการ Crybaby ดูน้องคนนี้สองคนนี้สิ อ๋อนี่ตัวละหกพันเจ็ดเลยเหรอ ว้าวอันนี้เป็นกล่องกล่องเอ้าโซเอาหมดเลยว่ะ ขนาดตัวอย่างนี้ยังหมดเลยอ่ะนี่สิ่งที่เราต้องการก็คือแก๊งนี้ แก๊งนี้ของฉันทำยังไงดี อยากได้แต่ว่าโซเอาอีกแล้วจ้ะหรือเราต้องไปจุ่มเป็นกล่องๆเหรอ โอ้ยมีโดนัลนักด้วย นี่น้องฮิโรโนะ นี่นี่นี่ โอ้ยคอนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยน่ารักจังเลยทำไงดีกล่องนี้คืออันนี้ปะ
สายอะเหรอ
สายของอะไรนะสายชาร์จแบตอะ เฮ้ยหลายคอเหมือนกันนะฮิโรโนะดูดิ อันนั้นก็น่ารักนะอยู่ในตู้อะ เออ เขาลาบูบูแก๊งของเพื่อนน่ารักจังเลยอันนั้นเป็นลาบูบูแบบเอ็กซ์ปอนบ๊อบป่ะ โอ้ยน่ารักจัง ดูตัวลาบูบูตัวนี้สิที่เป็นปูอ่ะนี่ก็น่ารักอ่ะ อุ้ยนี่ลาบูบูนี้ก็น่ารักน่ารักมากเลยนี่คือแก๊งของเพื่อนนะครับ ลาบูบู น่ารักจังเลยดูดูน้องสิน่ารักมาก ไม่มีอะไรที่ยังเหลืออยู่ มีแต่คำว่า sold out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  baby โอ้ยอันนี้เป็น baby Molly อันนี้มอลลี่น่ารักสุดๆ sold out ทั้งหมด คือวันนี้เราจะจุ่มอะไรได้บ้าง มีก็สนุปปี้ก็น่ารักอยู่ เราจะจุ่มสนุปปี้กันดี อันนี้ก็คือแบบนั้น แบนๆ ไม่เหมือนสุ่มเป็นตัวนี้ เป็นป้าย นี่แคสเปอร์น่ารักมาก แคสเปอร์น่ารักมาก อ๋อดูสิ แต่คืออะไร sold out อุ้ยรถสปอนบ๊อบก็น่ารักอ่ะ เด็กน่าจะชอบแล้วเนี่ย แต่ sold out และก็ sold out และก็ sold out รถกระปุงกระปิ๋งก็ sold out จ้ะ อุ้ยเป็นแบบวิงวิงก็น่ารักนะเนี่ย น้องคนเนี้ย เอาแต่ sold out ทุกคนมันคือมันไม่มีอะไรเลย เอาตัวนี้คอเยอะมากนิโก้ คือของเยอะมากเลยอะดูสิ แต่คืออะไรโซเอาจริงๆโซเอาเล่นไม่ได้เล่นๆมินเนี่ยนมาเจอมินเนี่ยนแล้ว เอาแต่โซเอาว่า Yes! Oh my god โอ้น่ารักจัง อุ๊ย อีถือพัดน่าจริตจากการนั่นคือได้มากบอกเลย อุ๊ย อีที่มันใส่วิกอะใส่วิกกันเลิศ
ตัววิกตัววิก
แบบเป็นตัวใหญ่ก็มีนะสวยมาก ทำไมเก๋จังอันเนี้ยเป็นแบบตัวใหญ่ขึ้นมาเพรียวๆสวย
ผีต่างๆผี werewolf
เออ น่ารักอะ
ตระกูล
แวมไพร์เหรอ
แวมไพร์
น่ารักมากเลยอะ
อันนี้อันนี้พวกล่าล่าผี
อ๋ออ๋ออ๋อ hunter เหรอ แต่โซเอาอีกแล้วบิดเหรอเอ้ยไม่ใช่ The Lord เหรอ น้องคนนี้น่ารักมากเลย น้องเขาชื่ออะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยน่ารักมาก หัวหัวนี่น่ารักหัวแบบเป็นต้นไม้ โอ๊ยแต่โซเอาอีกแล้ว อุ๊ยอันนี้เป็นแบบ เนี่ยมันดูตัวใหญ่อ่ะ หล่อเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยมีโก้อันนี้ตัวสูงนะ ราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาท อันนี้โอเคอยู่เนี่ยตัวขนาดเนี้ย เรามาถึงหมวดคอลเลคชันที่เราชอบกัน นั่นคือ Skullpanda อุ้ยทำไมคอลเลคชันนี้มันเหมือนเซรามิกเลยอ่ะมิโก้ โอ้ยน่ารักจังเลย
มันดิบยังไงอ่ะ
ชอบชอบมาก ซึ่งหมด สโนไวท์เป็นแบบไหน เอ๊ะ เป็นกระจกเหรอ เป็นอันเล็กๆวิงเหรอ แต่มันดูตัวเป็นเหมือนกล่องเป็นคนนะ น่ารักมาก โอ้ยทำไมมันโซเอาไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักจัง น่ารักมาก ดูสิ มี The Lord มี The Lord of the Rings ดูสิ เอ้ย ก็น่ารักกุบกิบอยู่เด้อ จุ่มละสามร้อยแปดสิบบาท อ๋อ มีหมา มีหมาอยู่ข้างๆ ก็คือน้องคนนี้ เอาก็น่ารักอยู่นะ เออคิ้วๆนี่ก็มีความน่ารักสดใสของน้อง น้องโซอี้เขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่เหรอ
โซอี้ชื่อผู้หญิงนะ
ว าย ทู เค ว่ะมิโก้ มันคือตีม วาย ทู เค ว่ะไม่น่าล่ะ
อ๋อ
แฟชั่นมันถึงแบบ เราจะจุ่มอันไหนดี
จ้อง จ้องก่อนว่าเราอยากอยากได้ตัวไหน
คัตัวเขียวนี้ กับหัวม่วงนั่นอะหัวม่วงมันก็เด่นดี
อันเนี้ยเบา
มันก็น้ำหนักเท่ากันหรือเปล่า
ไม่ ไม่เท่า
เราเลือกขนาดนี้เลย
อ่าอันเนี้ยเบาเบาอ่ะคือตัวตัวเล็กไง หนักไหม
อ่ะ
หนักไหม
เออได้อยู่ เรามาดูกันว่าเราได้ในไหนในนี้จ้า
เราต้องมีสองตัวถึงน่ารัก มันจะซ้ำกันไหม อ่ะ
ไม่ซ้ำหรอก
เอา
อี
ไป
เราจะจุ่มน้องกัน เราได้น้องมาแล้วน่ารักมาก น้องวีต้านี่หมามีชื่อไหม ว่าแต่น้องวีต้ากับน้องหมาของเขา เป็นคอลเลคชัน ว าย ทู เค น่ารักจังเลย โอเคครับ และแล้วก็หกร้อยสี่สิบ แล้วเมื่อเราซื้อไปสองตัวรู้สึกว่าการวางมันอาจจะไม่น่ารักพอ เราก็เลยจะมาจุ่มอีกหนึ่งอัน ให้เป็นสามไปเลย ไหนจะจกบ้างสิ
ตัวนี้เบา
เฮ้ย
อันนี้เบามากอันนี้เบามาก
เออว่ะ อันนี้ก็ได้อะ
เอาตัวเบาสุดไหม
แต่เบาแต่แหละ
อ่า
ได้มาแล้ว อีกหนึ่งจุ่ม เรามาอีกหนึ่งครับ เราเพิ่ม ทีนี้มาอีกหนึ่งแล้วมันสามารถใส่ถุงได้ไหม
ได้ นะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ว้าย ฉันได้แล้ว เราได้น้องมาแล้วนะครับ นี่เราจุ่มน้องวีต้ามา เขาบอกว่าเขาเพิ่งลงของพอดีนะครับ กับน้องวีต้านะครับ ในวันนี้เลย จะบอกว่าของที่เนี่ยมันกำลังป๊อปมากๆ แล้วมันก็ส่วนใหญ่จะหมดหมด หมดเร็วมากๆ แต่เขาบอกเขาเติมทุกวันทุกเช้าแล้วแต่คอลเลกชันที่มาอาจจะเป็นคอลเลกชันเดิมคอลเลกชันเก่าก็แล้วแต่แต่เขาก็จะเติมทุกวันเขาบอกนะใครอยากมาก็มาช่วงเช้าๆได้เลยดูนี่เราก็ได้น้องวีต้ามาแล้วโชคดีที่น้องวีต้าเขาอ่ะ เพิ่งมาเติมนะครับมันก็เลยยังมีของให้เราจุ่มอยู่ เดี๋ยวเราจะไปแกะให้ดูว่าตัวเราอ่ะจะใช่ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่าครับ เราได้ของมาแล้วนะครับเป็นน้องน้องอะไรนะน้องวิต้า เราไปจุ่มมานะนี่มีทั้งหมดสามกล่อง น้องเขาจะมาพร้อมน้องหมาน่ารักมากเลยดูสิ เดี๋ยวเราจะเริ่มมา unbox กันแล้วว่าที่เราจุ่มมานั้นน่ะจะมีตัวซ้ำหรือไม่นะกล่องละสามร้อยยี่สิบบาทอยากได้ตัว อยากได้ตัวเนี้ยตัวอะไรนะที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ แล้วก็ผมสีม่วงๆเนี่ยโดดเด่นมากเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตื่นเต้นใจมาก จืด ตื่นเต้น เฮ้ยมาแล้วไม่ดูการ์ดสิแล้ว โอ๊ยโอ๊ยกันอันนี้กันบูดไอ้อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย เราคิดว่าเป็นตัวไหนอ่ะ มีหมวกนะ มีหมามันมีสองตัวไงแต่มีหมวกเราคิดว่ามันต้องเป็นหมวกสีม่วงๆแต่ไม่รู้ชุด สีม่วงๆอ่ะตรงกลางๆอ่ะ คิดว่านะ เราเสร็จแล้วนะตัวแรกของเรา ป๊อปมาชิ้นแรกมาแล้ว art toy หนึ่งสองสามอุ้ยหัวม่วงจริงๆอุ้ย
อุ้ยหมวกม่วง อุ้ยตัวนี้น่ารัก
อุ้ยน่ารักนะ นี่น่ารักมากเลย นี่มากับน้องหมา โอ้ยน่ารักจังเลยแกะน้องหมาก็เป็นน้องหมาพันธุ์ปากี้ปักหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันโอ้ตาใหญ่ๆน่ารักมากเลย เฮ้ยงานเขาแบบน่ารักนะละเอียดมากเลยดู มันมีความแบบเข้ากันกับดูเขาใส่หมวกคู่กันน่ารักมากเลยดู โอ้ยน่ารักมากเลยตัวแรกมาแล้ว ดีใจ เฮ้ย เราอะเลือกจากกล่องที่น้ำหนักให้มันต่างกันเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะได้เป็นคนละแบบคนละตัวมันจะได้ไม่ซ้ำ นี่คือทริคเด็กๆที่คิดเอาเอง อันที่สองแกแล้ว เอ้ยสดแล้วสดแล้วสดแล้ว อุ้ย
ตัวเล็กไหม
อุ้ยคนละตัวเพราะมันไม่มีหมวก เป็นตัวไม่มีหมวกอุ้ย อุ้ย หรือว่าเป็นตัวหูเขียวหรอ มีความมีคลื่นน่าจะเป็นผมอะ เปิดเลย
มุดแน่เลย
หูเขียวไหม เฮ้ย โอ้ย น้องคนนี้น่ารักจุง มากับน้องหมา โอ้ย อุ๊ย ผ้าพันคอกับกระโปรงเขาสีเดียวกัน อุ้ยน้องหมาสีชมพู เอ้ย นี่น้องหมาสีชมพู มาพร้อมกับลาย ลายของอันเนี้ยผ้าพันคอน้องหมากับลายกระโปรงแต่น่ารักเพราะน้องมาด้วยกันโอ้ยมีความน่ารักจังเลยทันดีอยู่นะเนี่ย มีนาฬิกาด้วยนะข้อมืออ่ะ เออนี่รักจัง ตัวสุดท้ายมาแล้วตัวสุดท้ายมาแล้ว สักตัวเถอะ สักตัว อ้าวกันนะ ไม่ซ้ำสิ เฮ้ย เราจะมาซ้ำได้อย่างไรเล่า โอ้ยอันนี้อีกละ นี่ ฟึบ ปึ๊บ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  หัวเรียบมาก หัวเรียบมาก แต่ว่ามีหรือผมวะ เป็นปลายผมแหละ แต่มันเหมือน มันแต่ก็ไม่ได้แต่เป็นปลายผมมาอาจจะไม่ใช่ตัวเขียว หมวกแดง เฮ้ยไหนมาดูกัน อ่ะ เปิดเลยแล้วกัน ฟับ อุ้ย พื้นรองเท้าสีขาว อุ้ย ขอดูก่อน โอ้ยตกใจนึกว่าได้ limited มันไม่เห็นไม่เห็นสีนี้ แต่ตัวนี้เท่ดี ชุดดำล้วน นี่ อย่างเท่เลยตัวเนี้ย
น้องตาบอด
น้องไม่ได้ตาบอดน้องมีความน่ารัก อุ้ยสีดำล้วนเลยอะเท่อะ ฮิปฮอปปะออกแนวฮิปฮอปออกแนวแรปเปอร์นี่มีสร้อย โอ้ยหมาม่วง น้องมีหมาม่วง เฮ้ย ข้อโชคดีก็คือ เราไม่ซ้ำกันเลย เย้ โอ้ย อ๋อ signature คู่นี้คือใส่แว่นตา มาก็ใส่แว่นตาน่ารักมากดูสิ อุ้ยปลอกคอเป็นแหลมๆแบบ โอ้ยน่ารักจังเลย นิ้วคือบอกว่า ทู เค ป่ะ อ๋อ ทุกตัวจะชี้เลขนิ้วสองนิ้ว เป็นเหมือน วาย ทู เค เออ มันเป็นคอลเลกชัน วาย ทู เค โอ้ยน่ารักนะ ดูตัวเนียนกริบเลย
Yes!
และแล้วเราก็ได้น้องมาแล้วสามคน น่ารักมากเลยดูสิ เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยมีสองตัวรู้สึกคุ้มค่าว่ะ
Yes!
นี่ หรือเพราะมันเป็นของใหม่ เขามาเติมใหม่ มันก็เลยยังไม่มีคนจก มันก็เลยอาจจะไม่ซ้ำ เป็นไปได้ นี่เลย ปิ๊งวันนี้ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ จุ่มมาตัวละสามร้อยยี่สิบไม่ซ้ำ รู้สึกประทับใจอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปจุ่มกันใหม่นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าเราอยากให้เราแบบเออไปจุ่มไหนยังไงเอ่ยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆแบบนี้มาให้ได้ดูกันอีกนะครับ บ๊ายบาย ไปพร้อมกับน้องๆวีต้า